เอาแล้วนะฮะ
เยอะๆนี่เสือกิน
ทีวีบันเทิงนะฮะแปะเกี้ยคว้าคันผิดนะฮะเอาคันของชั้นหนึ่งนะฮะ
เป็นเรื่องเลยครับคว้าคันทีเดียวเป็นเรื่อง
แกต้องรับผิดชอบหมุนขวาหมุนซ้าย
แล้วโดนลอกช่างหนึ่งหมุนซ้ายนะฮะ หมุนเก็บเหยื่อเฉยๆนะฮะ ลากไปครึ่งลอกเลยนะฮะเมื่อกี้ช่างหนึ่งเห็นแล้วนะฮะ
ปี๊ด
เขาได้ปลากันหมดแล้วนะฮะแปะเกียร์ตีไข่แตกตัวนี้นะฮะ
ความเป็นเตออยู่แล้ว
ผมบอกเอาเตรียมแล้วนะฮะเบเตอร์นะฮะ
ไม่ต้องดูเอาไปเรื่อยๆไม่ต้องดู
อย่าตกใจครับอย่าตกใจครับ
โอ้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 มุดครับปากครับมุดแล้วก็โอ้โห
สายพาดเรา
ไหวไหม
สายพาดเราเลยครับ
ร้อยจริงๆ
โอ้ยยอ
เดี๋ยว
มีคนอิจฉาอยู่ครับคนอิจฉาอยู่ตรงนี้
อิตานะฮะคันตัวเองนะฮะ
กันตัวเองยังไม่โดนแบบนี้เลยครับคิดเอง ป่าหยิบผิดเดียวเป็นเรื่องอะ ป้าบอกแกเก็บสายเอาคันมาปักคืนนะป้าเสือกิน
ป๋าเดินมาทางนี้ดีกว่าแล้วท้ายเรือดีกว่าไหม
อย่างนี้ได้มันหมุนได้สองด้าน
ได้หัวเรือมันอ้อมง่ายเวลาปลาวิ่งมาด้าน
อ๋อ
วิ่งไปซ้ายขวาได้นั่นมันติดเครื่อง
นี้ ใช่ หัวเรือเล่นปลาง่ายสุดแล้ว
ปลายคันออกไปหน่อยปลายคันหักออกไปด้านนี้
อย่าพูดให้เจ้าของได้ยินครับเดี๋ยวเจ้าของขอ ว่าหมุนไม่ถนัดต้องอย่าพูด
เกือบถึงแล้วครับอย่าถึงแล้วครับ คันนี้มันโค้งได้ใจจริงๆ
เดี๋ยวย้ายที่หน่อย ย้าย location
มีก๊อกสามอีกไหมครับ
ไปแก้ฮะขอมองหน้าหน่อยครับ
หันหน้ามาเข้ากล้องหน่อย
อย่ายกสูงครับอย่ายกสูง อย่ายกสูงอย่ายกสูง
โอ้ยังไม่เห็นนะตัวนี้นะ
เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหัก
เริ่ม
ยังไม่เห็น
แค่นี้พอครับตอนนี้พอครับ เยี่ยมเลยครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
ลาง
มาแล้วครับมงมะพร้าวครับ
มงพร้าวมงพร้าว มงพร้าวเนี่ยเลย แล้วบอกลบก่อน อย่าแย่งซีนป๋า
<laughs>
โอ้โหทริปนี้บันเทิงจริงๆเลย
ทำไมบันเทิงครับ
ติดเม็ดใจเย็นๆ
ป๋าเกี้ยขวาคันผิดนะครับคันของเพื่อนนะฮะ
เอาอีกแล้วครับ
แต่เกี้ยไม่ตกปลาเล็กนะครับ
ก๊อกสามก๊อกสาม
รอก่อนดีกว่า
มันหลายก๊อกอยู่นะ
หลายก๊อกครับ ปลามันมีหลายก๊อก
กินข้างบนแล้วเมื่อกี้
มันลงไปอีกครับ
นี่ครับแปะแก้วโปชิงหลิวนะฮะ ดูเลยนะฮะ ดูเสื้อของแปะแย่ก่อนนะฮะโอ้โหเล่นของด้วยนะฮะ หนุมานมัจฉานุนะฮะ
หนุมานไม่อันนี้หนุมานไม่ใช่มัจฉานุ
อ๋อ
มัจฉานุต้องมีหางเป็นปลา
มัจฉานุต้องโลโก้28นะฮะ
เอาละครับคนจะจูงปลาหรือปลาจูงคนครับตอนนี้
โลเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าไซส์นี้จะล้มแชมป์ได้หรือเปล่านะฮะ
สวยงามนะ
เสียงว่าโฉมงามนะฮะ
นึกว่ามงมะพร้าวครับ
ไปด้านนู้น
ไม่เป็นไรมันงัดมาเลยมันหมดแรง
มันอ่อนไงงัดไม่ค่อยขึ้น
ตากล้องทีวีบันเทิง
เก็บเลยทีนิดทีนิด
ใหญ่นะเนี่ย
ฝั่งนี้ย้อนแสงนะฮะ
ไม่ย้อนตามแสงถูกแล้ว
ผมใหญ่ นี่มาถ่ายในน้ำเร็ว
มาถ่าย
มาถ่ายข้าง
ไม่นะ โทรศัพท์ผม
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย ถ่าย
ช่วยถือให้แกหน่อยแกหมดเลย
เอาหมวกออกครับเอาหมวกออกเอาหมวกออกเอาหมวกออก
พ่อลูกนะฮะ
ไหน
สุดยอดเลยฮะไซส์นี้ฮะ
ถ่ายรูปเปลี่ยนเป็นถ่ายรูป
สวย
stop ก่อน